สยามคูโบต้านะคะเราก็มีความตั้งใจที่อยากที่จะนำความรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องจักรนะคะรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะคะมาช่วยในการบริหารจัดการในเรื่องของการเพาะปลูกข้าวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพันธุ์ข้าวซึ่งเราก็มีวัตถุประสงค์สำหรับโครงการนี้อยู่สามเรื่องด้วยกันนะคะอันแรกก็คือเป็นการแนะนำนะคะเครื่องจักรกลการเกษตรมาใช้ในการเพาะปลูกข้าวนะคะเรื่องที่สองก็คือเป็นการต่อยอดนำเอาความรู้ต่างๆรวมถึงเรื่องของแอปพลิเคชันการบริหารจัดการฟาร์มนะคะเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพรวมถึงลดต้นทุนนะคะแล้วก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะส่วนเรื่องที่สามก็เป็นความร่วมมือกับทางกรมการข้าวนะคะที่จะนำตัวอย่างสำหรับที่เรามีวิธีการเพาะปลูกข้าวลักษณะนี้นะคะไปขยายผลแล้วก็ต่อยอดให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะคะก็เป็นที่มาและเป็นความตั้งใจของเราค่ะ ก็สำหรับเกณฑ์ในการตัดสินของเรานะคะก็จะมีสามเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะคะอันแรกก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการในการเพาะปลูกข้าวนะคะซึ่งเกษตรกรเนี่ยเขาก็ต้องมีเป้าหมายนะคะว่าอย่างเช่นเขาอยากจะปลูกข้าวให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่อัตราเท่าไหร่นะคะต่อไร่นะคะรวมถึงเรื่องของวิธีการต่างๆในการที่จะเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็ เรื่องของการที่จะมีการระดมความคิดร่วมกันในกลุ่มนะคะเพื่อที่จะทำให้ถึงเป้าหมายนั้นนะคะแล้วก็อย่างที่สองนะคะก็เป็นเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์รวมถึงการบริหารจัดการในแปลงนะคะคือเกษตรกรแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคต่างๆนะคะอย่างเช่นเขาอาจจะมีวิธีการอะไรที่สามารถที่จะช่วยลดต้นทุนได้เพิ่มนะคะหรือว่าเขาอาจจะนำในเรื่องของรูปแบบการรายงานอะไรต่างๆเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีการเก็บข้อมูลค่ะแล้วก็สามารถที่จะเอามาแชร์กันแบ่งปันความรู้กัน เพื่อที่จะสามารถทำการเพาะปลูกให้ได้ตามเป้าหมายของเขานะคะแล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องของ การเป็น smart farmer นะคะของเกษตรกรการรวมกลุ่มกันนะคะอันนี้เราก็จะเห็นตัวอย่างได้จากกลุ่มเกษตรกรบางกลุ่มนะคะเขาก็จะจัดตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมานะคะมีการบริหารจัดการลักษณะการรวมกลุ่มกันค่ะอันนี้ก็จะเป็น แนวทางนะคะที่เราใช้เป็นเกณฑ์คะแนนในการตัดสินกลุ่มที่ชนะเลิศหรือว่ากลุ่มที่ได้รางวัลต่างๆนะคะค่ะ